สวัสดีค่ะยูริอุคุรินะคะ ก็ครั้งนี้นะคะยูริจะมารีวิวแล้วก็แนะนำผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้วค่ะ โดยผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยูริรู้สึกว่าเฮ้ยมันว้าวมากจริงๆนะคะ นั่นก็คือนี่เลยเจ้ารองพื้นที่มาพร้อมแป้งแบบนี้นะคะ แค่เห็นหน้าตาก็รู้สึกว่าเฮ้ยน่าใช้มากๆแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของแบรนด์ที่ฮิตฮอตมากๆนะคะ อย่าง Ver แปดสิบแปด นั่นเองนะคะ ถ้าเราพูดถึง Ver แปดสิบแปด เนี่ยเราก็จะนึกถึงแป้งดินน้ำมันใช่ไหมเอ่ยนะคะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะเขาทำแป้งดินออกมาได้มาแบบขั้นเทพมากจริงๆนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของเขา ซึ่งไม่ทำให้เราผิดหวังแน่นอนในความขั้นเทพของเขาอีกแล้วเช่นกันนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะเขามีคอนเซปต์ที่ว่าแค่ปาดผิวก็เนียนกริบนะคะ สวยเด้งทันใจจนคุณต้องร้องว้าวเลยทีเดียวละค่ะ โหแค่คอนเซปต์แค่หน้าตาก็น่าใช้ขนาดนี้นะคะ แล้วก็ยูริเนี่ยก็ได้ลองใช้แล้วก็พิสูจน์กับตัวเองแล้วนะคะว่าเฮ้ยมันมันดีจริงๆอย่างที่เขาบอกจริงๆอ่ะคือแบบแค่พูดขนาดนี้นะคะ ทุกคนจะคงจะไม่เชื่อกันนะคะ นึกว่าแบบโม้หรือเปล่านะคะ อย่างนั้นเราอย่ารอช้านะคะ ไปดูรีวิวกันแบบเต็มๆเลยดีกว่านะคะ ว่ามันจะเลิศเรอ perfect ขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลย ติ้ง
เอ ที เอ รองพื้นขั้นเทพและแป้งเทวดาจาก Ver แปดสิบแปด ส่งตรงจากประเทศเกาหลี ช่วยให้ชีวิตของเพื่อนๆง่ายสะดวกรวดเร็วสบายมากยิ่งขึ้น โดยรองพื้นคุณภาพเยี่ยม เนื้อแน่นเนียนกริบบางเบา ปกปิดได้อย่างดีเยี่ยม ติดทนนานถึง สิบห้า ชั่วโมง และควบคุมความมันได้ตลอดทั้งวัน และไม่เปลี่ยนสีระหว่างวันอีกด้วยนะคะ จึงช่วยปรับสภาพผิวของเพื่อนๆให้เนียนสวยเด้งทันใจ แบบไม่ต้องง้อคอนซีลเลอร์และแป้งมาปกปิดหลายชั้นให้ยุ่งยากอีกต่อไปเลยละจ้า และอีกความเด็ดดวงของเจ้ารองพื้นตัวนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เขาสามารถกันน้ำได้ด้วยนะคะอ่ามาลองผ่านน้ำกันเลยดีกว่าโอ้เห็นไหมล่ะคะ ว่าโดนน้ำได้อย่างสบายๆ เอามือถูก็ไม่หลุดเลยจริงๆค่ะ สุดยอดมากจริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้รองพื้นตัวนี้ไปแต่งหน้าเล่นสงกรานต์ได้ด้วยนะ เออเก๋มากเลยอะ และอีกความเด็ดดวงอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ เจ้ารองพื้นตัวนี้แนะนำให้ใช้พร้อมแปรงตัวนี้เลยค่ะ ที่สั่งทำมาเป็นพิเศษจากประเทศเกาหลี เพื่อให้เข้ากับรูปใบหน้าได้อย่างแนบสนิท ขนนุ่มเกลี่ยง่ายใช้สะดวก จับก็ถนัดมือค่ะ สามารถเข้าซอกซอนได้ทุกจุดของใบหน้า ช่วยเผยมิติใหม่ให้ความเรียบเนียนแบบไม่มีสะดุดเลยจริงๆล่ะค่ะ อ่าเห็นไหมล่ะคะว่าพอเราลงรองพื้นตัวนี้พร้อมแปรงตัวนี้แล้ว มันดูเนียนเด้งสุดๆไปเลยแตกต่างจากก่อนลงเลยอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ สามารถปกปิดได้อย่างดีจริงๆเลยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์หรือแป้งมาทาทับอีกเลยก็ได้นะคะ ก็จะได้ลุคที่ฉ่ำวาวเนียนกริบสุดๆแบบสาวเกาหลีอย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าของเขาเนี่ยขั้นเทพสมชื่อของเขาเลยจริงๆเลยเนาะโหดีๆอ่ะ
ค่ะก็สำหรับยูริแล้วนะคะยูริคิดว่าเจ้ารองพื้นและแปรง เอทตี้เอท จาก Ver.88 ตัวนี้นะคะเป็นอะไรที่เหมาะสำหรับสาวไทยอย่างเรามากๆนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็อยากจะแต่งหน้าแบบ dewy look แบบสาวเกาหลีแต่ว่ารองพื้นเนี่ยจะต้องควบคุมความมันนะคะแล้วก็ปกปิดได้อย่างขั้นเทพแบบนี้อีกด้วยนั่นเองนะคะเป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมัน work มากนะเธอจำเป็นจะต้องมีไว้ครอบครองนะคะที่สำคัญราคาก็ไม่แรงเลยนะคะก็คือเป็นรองพื้นมาพร้อมแป้งแบบนี้นะคะราคาเพียงเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองอ่ะเออแล้วก็ที่สำคัญรองพื้นเขามีให้เลือกทั้งหมดสองเฉดสีเลยนะคะก็คือ Light Base กับ Natural Base นะคะก็คือสำหรับผิวขาวแล้วก็ผิวสองสีนั่นเองค่ะก็ไปเลือกใช้ให้เหมาะกับสีผิวของตัวเองได้เลยเนาะก็เอาเป็นว่าใครสนใจเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะตามเว็บไซต์ของแบรนด์นี้ขึ้นในข้างล่างนี้เลยจ้าตึงๆนะคะก็เข้าไปดูนะคะแล้วก็หาซื้อได้ตามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์ได้เลยค่ะนี่เข้าไปดูได้เลยนะคะเอาล่ะนะคะครั้งนี้ยูริคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะไว้มีผลิตภัณฑ์อะไรเด็ดๆดวงๆแบบนี้อีกนะคะจะเอามารีวิวบอกต่อกันอีกเช่นเคยแน่นอนค่ะวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ